สวัสดีครับมาพบกันกับผมเสี่ยนิกล้มโต๊ะ ประจำวันที่ 27 กรกฎาคม 2565 เราไปกันที่ศึกฟุตบอลนอร์เวย์ดิวิชั่น 1 คู่ระหว่างซานเดฟยอนกับคริสเตียนซุนเตะเวลาเที่ยงคืนของวันนี้ ขณะที่ทีมเยือนคริสเตียนซุนผลงานโดยรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าอาการยังดูโคม่าหนักมาอย่างต่อเนื่อง อยู่ตามทรงของทีมบ๊วยเพราะเกมในลีกลงเล่นมา 13 นัดยังไม่ชนะใครมาเลย เป็นการเสมอและแพ้ 11 เกมด้วยกัน ซานเดฟยอนแม้ว่าผลในฟอร์มลีกช่วงหลังจะทำผลงานได้ยังไม่ดีนัก แต่เกมนี้จะได้เปิดบ้านเจอกับทีมบ๊วยของลีก ที่อาการค่อนข้างดูแย่กว่า พวกเขาอยู่เยอะก็เชื่อว่าเกมนี้ ทีมเจ้าบ้านซานเดฟยอน ที่ภาพรวมพอจะยังมีดีกว่า น่าจะเปิดบ้านลุ้นเกม 3 แต้มได้ ทีเด็ดซานเดฟยอน ก็จบกันไปแล้วนะครับกับทีเด็ดคืนนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ